วันนี้วัดใจ วันนี้วัดใจ เอาอาหารมาให้พ่อครัวแม่ครัวมืออาชีพ ที่คุ้นเคยกับการทำอาหารเป็นอย่างดี ลองไปดูกันดีกว่าครับ ว่าของใครจะเป็นผู้ที่ถูกใจที่สุด ซึ่งก่อนที่เราจะไปทราบคะแนนรวม 5 สัปดาห์ ก็จะหมายถึงเราจะทราบผู้เข้าแข่งขัน 1 ใน 5 จะได้เป็นแชมป์รสดีเมนู champion delicious
ชามนี้อร่อยดีค่ะ
เลือกของพี่เชนค่ะ อร่อยมากๆค่ะ
รสชาติเข้มข้น อร่อยมากเลยค่ะ
ชอบของแพรวค่ะ ชอบชามนี้ค่ะ อร่อยดี มีมะเขือเทศด้วย อร่อยมากค่ะ อร่อยตรงน้ำค่ะ
ก่อนที่เราจะมารู้กันครับว่าใครจะได้แชมป์ไปประจำสัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายของเรานะฮะกับเต้าหู้ทรงเครื่องครับผมขออนุญาตบอกคะแนนรวม
ครับ ครับ
4 สัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนดีกว่า
โอ้โห
นะฮะงั้นตอนนี้ถึงเวลาไปดูผลคะแนนรวมทั้ง 5 สัปดาห์ ซึ่งไล่จากมากไปหาน้อย คือ 59 คะแนน 55 คะแนน 54 คะแนน 53 คะแนน และ 48 คะแนน 55 คะแนนได้แก่ คุณแพรวครับ
เอ อ น้อยมากน้อย
เรียกว่าเลขสวยมากเหมาะสมกับปีนี้มาก
น้อย
54 คะแนนครับได้แก่
ไม่ใช่ผมแน่นอนครับผม ไม่ใช่แน่ๆยังน้อย
<laughs> พี่ปอมแปมครับ ครับผม
ยังน้อยอยู่
1 คะแนนเองส่วน 53 คะแนนนะครับ
ไม่ใช่ผมแน่นอนครับผมต้อง59อยู่แล้วอ่ะ
แกแหละ
โอ้ย
คุณเจ2นะฮะได้ไป 53 คะแนนครับเพราะฉะนั้นนะตอนนี้แชมป์ของเรานะฮะก็จะมีน้องก๊อฟกับน้องเชนลุ้นกันอยู่แต่ตอนนี้ยังไม่บอกครับผมขออนุญาตบอกแชมป์ประจำสัปดาห์นี้ก่อน
ครับ ครับ โอเคครับ
โอ้ยดีใจไปแล้วน้องเก้า
ยังโดยแชมป์ของสัปดาห์นี้คือคุณ2ได้ไปที่ 14 คะแนนป๋อมแปมและแพรวได้ไป 11 คะแนน ก๊อฟได้ไป 12 คะแนนและเชนได้ไปที่ 9 คะแนนครับและตอนนี้ครับผมอยากให้ทั้งสองท่านครับฟังดีๆนะครับเอ้ยยาวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับแก
แก
โอ้โห
แชมป์ของเราได้แก่ น้องเชนก้าวมาข้างหน้าครับ และถอยกลับไปครับน้องก๊อฟชนะครับผม
ให้ก้าวมาทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
เองหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
ผมสงสัย
ฮะ
ถ้าเขาได้ที่หนึ่ง
ครับ
ผมก็ที่โหลใช่ไหมครับ
ใช่ครับคุณได้ไป 48 คะแนนนะครับโอ้ยินดีกับผู้ชนะของเราด้วยนะครับนั่นก็ คือน้องก๊อฟนั่นเองน้องก๊อฟเป็นแชมป์ประจำรายการของเรารู้สึกไงบ้างครับ
ครับ
ตกใจค่ะไม่คิดว่าตัวเองจะชนะเพราะว่าแค่แบบเมนูไข่พะโล้เมนูแรกที่ชนะก็แบบรู้สึกดีใจแล้วอะแต่แบบว่าทำแบบได้ดีมาตลอดทุกสัปดาห์นะคะแนนสะสมดีก็รู้สึกดีใจ
นะ
มันไม่คุยเลยอ่ะมันดูไม่คุยอ่ะ
ไม่กดครับ อ๋อครับอันนี้เขาเรียกคุยครับอันนี้เขาเรียกว่าคุยเลยแหละครับแต่ถือว่าเปิดมาดีไงเริ่มต้นดี
เธอ พูดจาไม่เห็นใจคนได้5 คะแนนบ้างเหรอ
ใช่ เริ่มต้นมาดีครับได้แชมป์สัปดาห์แรกนะครับก็เลยทำให้คะแนนสะสมเนี่ยเยอะ
แหม สัปดาห์เดียว
ครับ
จนได้เป็นแชมป์รายการของเราช่วงท้ายของเราวันนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ไม่เคยทำอาหารครับมาลองทำอาหารดูครับเพราะว่าทำได้แบบง่ายๆโดยที่คุณมีผู้ช่วยดีๆอย่างรสดีเมนูเนี่ยครบรสครบเครื่องไม่ว่าใครทำก็อร่อยได้แบบง่ายๆนั่นเองนะครับแล้ววันนี้ครับต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะกับบริษัทอายิโนโมโตะประเทศไทยจำกัดนะครับรวมไปถึงผลิตภัณฑ์รสดีเมนูด้วยนะครับที่มีรายการดีๆแบบนี้กับรสดีเมนู champion Delicious ครับให้เราได้มาทดลองทำอาหารกันแล้วก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะฮะได้ลองทำอาหารกันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ครับใครที่เชียร์คุณสองจองฮีเข้ามา
ย่อ ครับผม
ครับผม
ครับ
สัปดาห์นี้คุณจะได้ gift set นะฮะลุ้นกันละกัน3ผู้โชคดี gift set นะฮะจากรสดีเมนูนะครับเพราะว่าเขาแชมป์เป็นแชมป์ประจำสัปดาห์
ครับ
เต้าหู้ทรงเครื่อง
นะครับส่วนใครที่ทายผลเข้ามาว่าน้องก๊อฟนะฮะจะเป็นแชมป์ประจำรายการของเราเดี๋ยวเราจะประกาศผลกันพรุ่งนี้นะครับผ่านทาง
อ่า
Facebook ของเราครับใน www.facebook.com/rosdeethailand ครับยังไงก็มาตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีแล้วกันนะฮะว่าใครจะได้ไปสำหรับรางวัลใหญ่ประจำรายการของเรานั่นคือ The New iPad ครับ 16 กิก Wi-Fi ด้วยแบบฟรีๆเลย
แต่ถ้าใครทายพี่แพรวเข้ามานะคะได้
ครับ
iPhone 5 ไปเลยค่ะ
ใครจ่ายอ่ะ
สำหรับใครที่โหวตปอมแปมเข้ามานะคะ
ฮะ
ครับ
ขอโทษด้วยจริงๆ
ครับสำหรับใครโหวตเชนเหรอครับ
สำหรับใครโหวตเชนนะครับเดี๋ยวเชนจะพาไปกินชายสี่หมี่เกี๊ยวนะครับ
โอ้โห
ใคร
ไม่เกี่ยวนะ
ลงทุนอ่ะ
คนโหวตคุณมีเหรอครับ
ผมไม่มีไงผมถึงไม่กล้าพูดไงครับผม
ครับเพราะว่า
ไม่มีใครโหวต
คุณเป็นขี้แพ้มา4 สัปดาห์ไงครับ
เย้ยก็
ต้องทำใจนะฮะ
ชนะครั้งหนึ่ง
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอให้คุณเป็นผู้โชคดีแล้วกันสำหรับใครที่เชียร์น้องก๊อฟเข้ามาแล้วก็ทายน้องก๊อฟเข้ามาขอให้คุณได้ The New iPad ไป 16 GB Wi-Fi นะครับแล้วติดตามแล้วกันเผื่อจะมี episode 2 นะครับ
โอ้โห
สำหรับวันนี้เราทั้ง6คนลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย